วันนี้เป็นวันแรกในรอบหลายเดือนที่เราได้ออกเดินทางหลังจากสถานการณ์โควิด แล้วก็เรียนออนไลน์สะสมความเครียดมากๆ เราก็เลยชวนพ่อกับแม่ ออกไปเที่ยวกัน อยากให้หลายคนที่กำลังเครียดหรือว่าท้ออะไรก็แล้วแต่ ลองออกเดินทางดู ไปเจอธรรมชาติ ไปเจอผู้คนใหม่ๆ หรือว่า ไปในทางที่ตัวเองถนัด อยากให้ทุกคนลองดู มันช่วยลดความเครียดอะไรหลายๆอย่างได้จริงๆนะ บางคนชอบเที่ยว บางคนชอบนอน ก็ออกเดินทางเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศให้ตัวเองดู แล้วเจอกันเขาสอง ก็ตอนนี้นะคะเราก็ถึง Elephant Camp กันแล้วกำลังเดินเข้าไปข้างในนะคะทุกคน ค่าเข้า ไม่แน่ใจคนละกี่บาทเขาเปิดแค่3วัน มี ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ หรือว่าจันทร์ด้วยนี่แหละ ประมาณ 3-4 วันประมาณนั้นแหละ ช่วงนี้เขารับคนน้อยนะคะ
โลกไฟฟ้า
ก็เขามีร่มให้นะคะทุกคน แม่กับพ่อก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว ร้อนมากๆ ไปดูช้างกันทุกคน ไปดูช้าง เป็นทริปที่ชิลๆ ไม่มีตากล้องถ่ายเอง กำลังเดินไปที่จุดให้อาหารช้าง แต่ว่าไม่แน่ใจว่าช่วงนี้เขาให้ไหม เพราะว่าเป็นช่วงโควิดเนาะ
อย่าแย่ง เดี๋ยว <laughs> อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน เดี๋ยว สุก ไม่ไกวนู่นเนาะ บอกนะ อะไรมั่ง ปนมั่ง
ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานแขวนรูปหัวใจณ เขื่อนราชประภาแล้วนะคะทุกคนมันอยู่ถึงก่อนเขื่อน คนเงียบมากเลยอะคนน้อยมาก เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 นะ ในช่วงที่เรามาโควิดกำลังซา คนก็เริ่มมากันเยอะแล้ว แต่ตอนที่เราไปมันเป็นตอนเย็นคนเลยน้อย ก็เป็นบรรยากาศอีกหนึ่งบรรยากาศที่สวยงามของจังหวัดสุราษฎร์นะ เป็นที่ที่เราไปบ่อยมากๆ โอ้สวยมากเลย แล้วก็กลัวสะพานมากๆ เป็นการเดินสะพานแขวนที่หวาดเสียวมากๆ เพราะเราเป็นคนกลัวความสูง แล้วมันยวบยวบยวบอ่ะ โอ้ อยากจะเป็นลม ใกล้จะถึงแล้วทุกคน ใกล้จะถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว หลาดคลองแสง ภาษาบ้านเราคือตลาด หลาดก็คือตลาดนัด ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะนะคะทุกคน มันแค่เป็นแค่สะพานแขวน ที่สวย แล้วก็มีภูเขาหัวใจอยู่ด้านหลัง ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แบมด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า